สวัสดีครับ วันนี้จะแนะนำเรื่องการกรอกแบบฟอร์มโดยไม่ต้องใช้กระดาษ และไม่ต้องมีโปรแกรมแปลงไฟล์เป็นของตัวเองอย่างมืออาชีพนะครับ มีเว็บไซต์ที่ให้บริการที่เราสามารถจะกรอกแบบฟอร์มและลงลายมือชื่อได้บนเว็บนะครับ ตัวอย่างที่ผมเตรียมไว้สำหรับในวันนี้ก็คือแบบฟอร์มในรูปแบบ Word ที่ปกติเราใช้กันโดยทั่วๆไปนะครับ ก็เวลากรอกก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของข้อความนะที่ดีดออกนะครับและอาจจะทำให้มีปัญหากับผู้ใช้ได้ วันนี้จะเสนอแนะวิธีที่เราสามารถจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้อย่างง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องมีมี Adobe ID นะครับ โดยสามารถจะไปสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท adobe dot com นะครับ เสร็จแล้วก็นำ Adobe ID นั้น sign in เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท acrobat dot com นะครับ ไปที่เมนู Fill and Sign นะครับ ที่เมนูนี้ก็สามารถจะอัปโหลดไฟล์ Word ขึ้นไปเพื่อแปลงเป็น พี ดี เอฟ และดาวน์โหลดกลับลงมาได้ สามารถจะกรอกแบบฟอร์มที่อัปโหลดขึ้นไปได้ ลงลายมือชื่อบนเว็บนั้นได้โดยตรงและพิมพ์แบบฟอร์มออกมาได้นะหรือส่งต่อทางอีเมลได้นะครับ อันนี้ก็นะครับเป็นความสามารถที่เราสามารถทำได้บนเว็บนะครับ จะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท acrobat dot com นะครับ ผมจะลอง sign out ออกไปแล้ว sign in เข้ามาใหม่เพื่อให้เห็นขั้นตอนการทำงานนะครับว่าเป็นอย่างไรเข้าไปใหม่ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท acrobat dot com นะครับ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีแพ็กเกจที่ให้บริการนะครับสำหรับแปลงไฟล์เป็น พี ดี เอฟ หรือลงลายมือชื่อนะครับ เป็น EcoSign หรือบริการอย่างอื่นของเขา แต่ว่ามีบริการที่เราสามารถจะใช้ได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าบริการนะครับ ก็มีเว็บไซต์ acrobat dot com นะครับ ซึ่งเราก็อาจจะเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท acrobat dot com create free account ที่นี่ได้นะครับ เมื่อเรามี account Adobe ID มาแล้วเราสามารถจะเข้าไปที่ sign in นะครับ และเมนูแรกก็คือ acrobat dot com นะครับ ก็ Sign in โดยใช้ Account และ Password ที่ได้มาที่สมัครไว้แล้วนะครับ Sign in เข้าไป นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เมนู Fill and Sign บนเว็บไซต์นี้นะครับ จาก acrobat dot com มันก็จะพามาที่ cloud dot acrobat dot com ซึ่งเป็นบริการของเขานะครับ โดยปกติแล้วผู้ที่สมัคร Adobe ID ก็มักจะได้พื้นที่ Cloud สอง กิกะไบต์นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่านโยบายเปลี่ยนแปลงไปหรือยังนะครับ เมื่อเราเข้ามาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท acrobat dot com เราก็เข้าไปที่ Fill and Sign นะครับ Fill and Sign อันนี้เราสามารถจะ select โทษเลือกฟอร์มนะครับที่เราจะใช้พิมพ์หรือกรอกข้อมูลเข้าไปบนนั้นนะครับ สามารถจะเลือกไฟล์นะครับเพื่ออัปโหลดขึ้นไปนะครับ จากไฟล์ที่เตรียมไว้นะครับ เป็นแบบฟอร์มของมหาวิทยาลัยรังสิตเรื่องเกี่ยวกับการเทียบโอนนะครับรายวิชานะครับ ก็ผมก็เลือกเพื่อที่จะอัปโหลดไฟล์นี้ขึ้นไปบนเว็บไซต์ ซึ่งบนเว็บไซต์นี้เราก็สามารถจะ <coughs> ทำได้สองอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือสามารถจะดาวน์โหลดแบบฟอร์มซึ่งอยู่ในรูปแบบ document dot doc กลับลงมาเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์โดยตรงได้นะครับ จะมีเมนู <coughs> ทางขวามือด้านบนสุด Download as พี ดี เอฟ นะครับ ซึ่งเราสามารถจะดาวน์โหลดนะฮะกลับลงมาที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา และอีกวิธีหนึ่งก็คือเซฟเป็น พี ดี เอฟ ไว้บน acrobat dot com ไฟล์นี่นะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็จะมีพื้นที่ให้คนละสอง กิกะไบต์นะครับสำหรับแต่ละ Account นี่เราก็สามารถจะดาวน์โหลดนะครับกลับลงมาที่เครื่องของเราได้นะครับ ซึ่งการดาวน์โหลดกลับลงมานี้ก็จะแปลงนะครับแบบฟอร์มที่อยู่ในรูปแบบของ .doc ให้เป็น .pdf นะครับ ซึ่งนะครับก็จะคงค่าฟอนต์และรูปแบบไว้โดยไม่เปลี่ยนแปลง แต่ปัญหาก็คือนะครับต้องปริ้นออกมา โดยปกติก็ต้องปริ้นออกมาแล้วก็กรอกเข้าไปนะฮะโดย by by hand นะครับ แล้วก็ดำเนินการต่อด้วย by hand นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วโปรแกรม Acrobat นะครับ Acrobat Pro ก็สามารถจะเอา พี ดี เอฟ ไฟล์เหล่านี้มาทำเป็นฟอร์มได้ โดยที่สามารถจะกรอกลงไปบนคอมพิวเตอร์ได้เลย โดยที่ไม่ต้องปริ้นออกมานะครับ นี่ผมปิดไปก่อน กลับมาที่บนเว็บไซต์นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีเครื่องมือไว้สำหรับให้กรอกฟอร์มบนเว็บไซต์ของเขาได้เลย ก็มีกรอกข้อความนะครับ มีเครื่องหมาย cross mark มีเครื่องหมาย check mark มีเครื่องหมาย circle มีเครื่องหมาย line มีเครื่องหมาย fill out fill dot นะครับ แล้วก็มีเครื่องมือสำหรับ sign นะครับสำหรับลงลายมือชื่อ แล้วก็หลังจากที่กรอกแบบฟอร์มแล้วก็สามารถจะปริ้นเอกสารนั้นออกมาได้ ถ้าหากเรามีเครื่องปรินเตอร์ต่อพ่วงอยู่กับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ นี้มาดูวิธีการใช้งานนะครับ เราก็เลือกเครื่องมือนะครับที่เราจะกรอกข้อความนะครับ แล้วก็เอาไปคลิกตรงส่วนที่เราจะกรอกนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ กรอกไป ภาษาไทยก็สามารถจะใช้ได้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ ก็มือถือ อีเมล ก็กรอกไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ สามารถจะกรอกได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ มาดูส่วนที่เป็นรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่การกรอกข้อความนะฮะ ก็อาจจะใช้กากบาทนะครับ หรือใช้เครื่องหมายถูกนะครับ หรืออาจจะใช้ fill นะครับ ก็ได้นะครับ สุดแล้วแต่ว่านะครับ แบบฟอร์มนั้นจะให้ทำด้วยวิธีการแบบไหนนะครับถัดมานะครับ ดูส่วนของการลงลายมือชื่อที่สามารถทำได้บนเว็บนะครับ มีเครื่องมือไว้ให้สามารถจะลงลายมือชื่อได้นะครับ อันแรกก็จะเป็นตัวพิมพ์ซึ่งมันสามารถซึ่งมันจะสร้างให้เองนะตามบัญชีผู้ใช้นะครับ ส่วนที่สองก็คือสามารถจะเพิ่มลายเซ็นเข้าไปนะฮะจากการใช้การเซ็นนะครับ นี้ลองดูนะครับ แล้วคลิกเข้ามาที่เมนู Sign นี้แล้วก็จะมีนะครับ อันแรกก็เป็น Type เป็นตัวพิมพ์ ให้นะฮะอันที่สองก็เป็น Draw ซึ่งอันนี้แหละครับที่เราสามารถจะเซ็น นะครับ ลายเซ็นของเราเข้าไปได้เลยนะครับ นะครับเคลียร์ได้เซ็นใหม่ได้นะครับ ถ้าเราพอใจแล้วเราก็ accept เราก็จะได้ลายเซ็นมานะครับ เพื่อเอาไป เซ็นในเอกสารในตำแหน่งที่เราต้องการลงลายมือชื่อของเรา นะครับ จะเห็นได้ว่า มันสะดวกสบายแล้วเราไม่ต้องมี เราไม่ต้องมี โปรแกรมสำหรับแปลง ไฟล์จาก .doc ให้เป็น .pdf ของเราเองนะครับ เราสามารถไปใช้บริการนี้ได้ ในเบื้องต้นนี้ไม่เสียค่าบริการนะครับ สำหรับเอกสารที่มีหลายหน้านะก็สามารถจะกรอกนะครับในหน้าอื่นต่อไปได้ นะครับ เช่นนะครับ เป็นต้นนะครับ เราก็สามารถจะกรอก <coughs> ไปได้จนครบนะครับ ในส่วนของกรรมการเทียบโอน ซึ่งเป็นคนอื่นก็สามารถจะส่งทางอีเมล ไปแล้วก็ใช้วิธีเดียวกันแบบนี้นะครับ ถ้า <coughs> ผู้เป็นกรรมการเทียบโอนมี Adobe ID ก็สามารถจะ เซ็นชื่อได้นะครับทำนองเดียวกันนะครับ เซ็นชื่อได้ นะครับ ขยับตำแหน่งได้นะครับ <coughs> ก็จะเป็นการ นะครับกรอกเอกสารโดยที่ไม่ต้องปริ้นออกมา แล้วก็ ไม่ต้องปริ้นออกมาเป็นกระดาษ เมื่อกรอกเสร็จแล้วหากจะประสงค์จะปริ้นก็มีเมนูสำหรับปริ้นให้ หรือสามารถจะดาวน์โหลดกลับลงมา เพื่อดำเนินการต่อในขั้นตอนอื่นได้ในรูปแบบของเอกสารที่เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์นะครับ ก็วิธีการเหล่านี้ก็จะช่วยทำให้เรา ไม่ต้องเปลืองกระดาษ และก็อาจจะประหยัด ขั้นตอนของการดำเนินการทางเอกสารให้สั้นลงโดยที่ไม่ต้อง วุ่นวายมากนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการส่งเอกสารเหล่านี้ ต่อไปยังระบบที่เกี่ยวข้องโดยการใช้อีเมล นะครับ ก็หวังว่าวิธีการ ตรงนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ กับ การทำงานเอกสารในโอกาสต่อไป โดยที่ เป็นการช่วย เรื่อง ลดการใช้กระดาษนะครับ นั่นก็หมายถึง ลด การใช้กระดาษที่เป็นการรักษา ช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ของเรานะครับ ไม่ให้สิ้นเปลือง มากเกินไป